ท่านใดจะรับ สติกเกอร์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ท่านใดยังไม่ได้สติกเกอร์รอแป๊บหนึ่งเนาะรอแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่กำลังจะมาให้ปู่ฤาษีแจกเนาะสติกเกอร์ นะเป็นสิริมงคลนะ
โฟกัสมันถ่ายรูปตรงไหน
อ่าปู่ฤาษีเกศแก้วนะอ่าเจ้าหน้าที่เอามาแล้ว
ถ่ายรูปตรงไหน
อ่ามาแล้วมาแล้วสติกเกอร์มาแล้วท่านใดยังไม่ได้รับนะปู่ฤาษีเมตตาวันนี้อ่ามารับ
ไปเบสแคปเอา ไม่รู้
นะสติกเกอร์มงคลคนละหนึ่งนะคนละหนึ่งนะครับใครได้รับแล้วถอยเนาะใครได้รับแล้วถอยออก <laughs> คนละหนึ่งคนละหนึ่งนะเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคน นะเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนสาธุสาธุสาธุ อ่า อ่าตอนนี้นะครับอ่าทองทองลอยฟ้าทองลอยฟ้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทท่านใดร่วมทำบุญแล้วมารอตรงนี้เลยอ่าท่านใดร่วมทำบุญแล้วมารอตรงนี้เลยมารอตรงนี้เลยนะ
โอ้วันนี้ปู่ฤาษีเกศแก้วแจกสติ๊กเกอร์ให้ใครได้ไปรวย
สาธ
อ่าใครุได้ไปเป็นเศรษฐี
สาธ
โอุ้ ไม่มาวันนี้จะเสียใจนะโยมนะให้ร่ำให้รวย อ่าวันนี้ก็โอ้ลอยฟ้าจริงๆนะวันนี้นะครับ ขอบพระคุณพ่อปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับขอบพระคุณปู่มิตาที่ได้เมตตาข้ากับผม